นะครับโดยทางอุบลราชธานีครับเตรียมจัดงานผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผลไม้ท้องถิ่นรวมไปถึงการท่องเที่ยวของอำเภอน้ำยืนอีกนำครับ ที่สวนวัชรฟาร์มบ้านเกษตรพัฒนาหมู่ที่สิบห้าตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ นายอาทิตย์บุษบานายอำเภอน้ำยืนพร้อมด้วยเจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่ได้มีการแถลงข่าว เทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับไปจนฮอด สามสิบ มิถุนายน ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืน ก็เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผลไม้ท้องถิ่นและการท่องเที่ยว ในปีนี้อำเภอน้ำยืนครับมีพื้นที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่มีผลผลิตทุเรียนออกสู่ตลาดกว่า สองพัน ตัน ราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ สองร้อย บาท โดยมีความโดดเด่นเอกลักษณ์ของเนื้อทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มในกลิ่นบ่แห้งเมล็ดจะลีบหน่อย รสชาติแซ่บนะอร่อยเพิ่นว่าจังซี่นะครับและที่สำคัญมีความเชื่อกันว่าคันได้กินทุเรียนน้ำยืนจะอายุยืนหมื่นปี ในงานนอกจากจะมีการจำหน่ายทุเรียนแล้วนะครับยังมีผลไม้อื่นๆที่รสชาติดีคือกันบ่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะชมพูบักเขียบลำไยบักมี่แก้วมังกร บักม่วงล่องกองให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองและก็เลือกซื้อกันนำและคาดว่าผลไม้ดี ของอำเภอน้ำยืนปีนี้ครับจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนบ่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดขบวนแห่ผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนการประกวดธิดา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับโดยหลังจากเที่ยวงานที่อำเภอน้ำยืนแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางขึ้นไปเที่ยวเบิงเนินห้าร้อย ที่เป็นจุดชมวิวที่สามารถเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติสามประเทศในพื้นที่ติดต่อกันบ่ว่าจะเป็นไทยลาวและก็กัมพูชาโดยคนในพื้นที่เพิ่นเอิ้นหม่องนี้ว่าสามเหลี่ยมมรกตครับอยู่บริเวณของเทือกเขาพนมดงรักมีความสูงจากระดับน้ำทะเลห้าร้อยเมตรในเขตตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้มื้อแรกครับไป
ค่ะ
เลือกซื้อไปเลือกหา ผลไม้กันได้รวมไปถึงทุเรียนรวมไปถึงซื้อผลไม้แล้วไปท่องเที่ยวไปเบิง
อืม
วิวนะครับที่สามเหลี่ยมมรกตนั่นเองครับ
ค่ะ